สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ อำเภอท่าอุเทนครับจังหวัดนครพนมนะครับ นะครับพาทีมงานมาตั้งเวทีนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับมาหอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับมานอนอยู่นี่ครับโรงเรียนนะครับนี่ โรงเรียนเอ่อ บ้านพะยอมตำบลพะยอมอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ เออนี่นะครับบรรยากาศยามเช้าโอ้พื้นที่กว้างขวางนะครับ ทางแม่น้ำโขงครับพุ่นนะ ฟังพุ่นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะประเทศลาวเนาะฟังพุ่นเนาะเออไปโอ้ย พุ่นนะน้ำโขงบกยาวนี่ อ่ะนะครับนี่ครับทีมงานเรากำลังเตรียมพร้อมนะครับลง เวทีครับสำหรับงาน ของเฮียโอครับเฮียโอนี่ก็คือตำนาน มือมิกเสียงอุบลสายัณห์ซาวด์นะครับแต่เสียงซาว ใน ชุดหนึ่งชุดสองผมก็สมัยผม เป็นบ่าวอยู่ครับ ช่วงอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับ มาตอนนี้สี่สิบ ผมสี่สิบสามปีนะครับโอ้หลายปีนะครับเป็นเป็นตำนานชั่วโมงนี้เพิ่น อำลาวงการนะครับบ่ได้ไปมิกเสียงนะครับเอ่อออกจากสายัณห์ซาวด์แล้วเพิ่นก็ไปทำมาหากินจนร่ำรวยนะครับโอ้ยเป็นอาเซียเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ นะครับ ซื้อของต่างประเทศ เป็นเทรนเนอร์เทรนเนอร์ได้โอ้นะครับเพิ่นได้ดีเนาะอ๋อดีใจนำเพิ่นเพิ่นก็เลย นึกถึง การ ไปการไปงานทำมาหากินใน อุบลไทยซาวแตะกอนนะครับเป็นอาชีพเนี่ยคอนวอยทั้งคอนวอยเป็นทั้งมือมิกครับอ่า เพิ่นก็ได้ว่าอ่าเนี่ยครับ เอื้อนหาเอื้อนจ้างทีมงานอุบลไทยซาวมาต่างหาต่างจ้างนะครับมานี่ อ่าพบกับ หมอลำก็เป็นหมอลำ เพชรอีสานนะครับเด้อเป็น คอนเสิร์ตนะครับหมอลำเพชรอีสานนะครับ อาจสิบสอดแจ้งนะครับเด้อตีหนึ่งตีสองนี่แหละครับเด้อพร้อมรถแห่ทีมงานอุบลไทยซาวกับมาครับผม เออทีมงานของอาจารย์รถดีออนทัวร์นะครับออน เออ ครับรถแห่ เออจันอาจารย์สายันก็มาแต่งเต็มมาก่อนผมนะ ซึ่ง กินเหล้าเมาเบิดเกินครับผมอ่ะ ครับจะพาปากกาเสือมาแจกน้ำเนี่ยน้ำสำคัญเป็นโตเป็นโตเป็นงานบวชครับ เป็นงานบวชของลูกชายเฮียโอนะครับ ตำนานเมื่อมิกอุบลชัยซาวห้อนี่นะครับ เออนะครับผมครับไฟแสงสี มากมาย นะครับพื้นที่โอ้กว้างขวางครับ เออลมเนี่ยนิดหน่อย เอ้ยกับฝนมาตกอีกมาแรงก็โอเคนะครับสถานที่เฮา นะครับคุณโอ้บรรยากาศดีๆครับมองนี้ครับคุณ ติดแม่น้ำโขง โอ้ นะครับ คุณจากฟังนี่ไปฟังผุนมันเป็นกิโลหุ่นบ่ครับอ่า โอ้ นะครับทีมงานเขากำลังตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยนะครับมันโดนในออกงานที่หนึ่งโอ้อะ มีงานก็ดีกว่าบ่มีงานเนาะครับเนาะทีมงานเราเตรียมพร้อมแล้วที่ตั้งเวทีสำหรับ คอนเสิร์ตเพชรอีสานนะครับ หลังจากวันนี้แล้ววันที่ สิบหกเขากับไปเด่นอยู่ที่ยโสธรหลังจากวันที่สิบหกแล้วเขาจะเปลี่ยน ตู้ เบสเอาไม่เจอกลายเป็น วาเทคครับข้างได้ยี่สิบสี่ใบเสียงกลางก็เป็นไม่เจอคือเก่าแล้วครับเด้อเราติดตามผลงานชม ผลงานของอุบลสันซาวน์โทษสองครับทีมงาน ของผมเองครับ ทีมงาน จันสัน บนสายัณต์ซาวด์สันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม อ่านี่นะครับผม มาแล้ว อย่าติดเด้ออย่าติดเด้อ โอ้บ่ติดเว้ย ย่านแต่รถติดลมนี่แหละเพราะว่า ฝนมันตกใส่ใหม่ๆเนาะครับเนาะตกของว่านนี่มืดมืดมืดเย็น เพราะว่าฝนตกเมื่อวานเนี่ยมื้อนี้ไฟเนี่ย เช้ากลางคืนเนาะ ครับ โอ้ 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 ก็คงแห้งๆนะครับนี่เพราะว่ามันเออดินมันหยบๆเนาะครับอ่ะ นี่ครับทีมงานเอาตื่นเช้าได้เบียกหลายตื่นสายได้เบียกหน่อยครับผม นะครับทีมงานเราก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะลงเวทีนะครับอ่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปจะข้าวกันเด้อลงเวทีออกเวทีนะครับ นี่ครับ ทีมงานมาตรฐานอุบลไซสาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับรอติดตามชมผลงานนะครับงานแรกเราวันที่ยี่สิบห้าอยู่ที่อำเภอเรืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนะ เอาจอดทางกระดีตัวเป็นอย่างไรจอดซะอีกวะเนี่ย ฮะ จอดทางกระดีแล้วเอาไฟมาบอกว่าจอดอีกแล้วบ่เป็นมองอีกแล้วบ่
บอกว่าเอารถคันนี้ออกมาไว้นอก
เอาขั้นนี้มาอย่างไร
คันนั้นเราถอยมาคันเดินหน้าไปยัง
อ้าว
เลยเราถอยมา
ฮะ มองนี้มันเป็นตะร่องล็อกน้ำมันไหลมองนี้ เออผมพูดแค่อยู่ ของเขาลุง อ่านะครับทีมงานเรากำลัง หาเหลี่ยมหาลาย บ่หูเลยก็ยังไปจอดนิ่งโอเคแล้วมันก็ได้มาผิว ลงกันนะบ่ได้ยับดอกลง เราน่ะยับมายังบุผมก็บ่หูเรา
อ๋อจับกลางลูก
เออ ยับมายังบุให้บอกเราเว้ยเอ้า จังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ